สวัสดี FC ช่องเล่าฝันพารวยและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้มีความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ก็เริ่มจากฝันแรกเลย ผู้หญิงฝันวันพุธที่ 28 ฝันว่าไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณในวัดที่เราไม่เคยไป วัดเขาช่องลมศรีราชาจังหวัดชลบุรี เดินไปไหว้พระในโบสถ์คือไม่เคยเห็นเลยว่าปางแบบไหน องค์สีไหน แต่คือเห็นท้าวเวสสุวรรณองค์สีเขียว พระพุทธรูปปางนี้เลย แล้วได้ใบที่ให้ท่องบทสวดมา1ใบ มีเลขอยู่ข้างหลังใบนั้นนะ เลข258ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันตอนหัวรุ่ง ฝันว่าหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม มานั่งหน้าบ้าน เราเข้าไปกราบแล้วร้องไห้บอกท่านว่าเราลำบาก เรามีหนี้สินช่วยด้วย ท่านหยิบแบงค์ร้อย เขียนเขียนแล้วให้เราเนี่ยเก็บไว้ เราเก็บใส่ถุงกางเกง แล้วท่านบอกว่าต่อไปเนี้ยเราจะมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูแลปกป้อง และจะไม่ลำบากอีกแล้วจะสบายแล้ว ท่านก็เอามือตบหัวเราเบาๆ ในฝันเรายิ่งร้องไห้ พอตื่นรู้สึกอิ่มเอมเหมือนจะร้อง ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันก่อนสว่างนะคะ ฝันว่าได้ปอกส้ม1ลูกให้พ่อกิน พ่อเสียชีวิต2เดือนแล้ว แล้วบอกพ่อว่าพ่อหนูลำบากมาก เลยบอกหวยหนูบ้าง พ่อก็บอกว่าซื้อลอตเตอรี่97นะ แต่เราซื้อไว้แต่51ไอ้51ปังไม่รู้ว่าเลขในความฝันหรืออะไรนะ พ่อก็บอกให้ซื้อ97งวดที่แล้วปังซื้อ75กับ97 2ตัวนี่แหละ งวดนี้ปังก็เลยซื้อ79 97ติดไว้ข้างล่างนิดนึง เพราะว่ายังชอบฝันอยู่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่29ฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่1ใบ เอาเงินไป100บาท ลอตเตอรี่มี3ใบเราเลือกมา1ใบ ได้เลขมา158 159ได้เลข6ตัวเลยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่29เขาบอกฝันเห็นเลขอยู่ข้างหน้าเขาบอกตัวใหญ่มากๆ เขาย้ำว่าตัวใหญ่มากเลข67เนาะ ปังก็เลยบอกเขาว่าอย่าลืมกลับหัว ถ้าเรากลับหัวก็จะเป็น97 ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ฝันว่า ขอหวยเด็กเด็กทำมือนะ1 2แล้วก็6ต่อมาพี่หญิงฝันว่ารถน้ำมันหมด เขาฝันเมื่ออาทิตย์ก่อนว่ารถน้ำมันหมด เข็นรถกลับไปกลับมาแล้วพอ เมื่อเช้า เขาฝันว่าน้องที่ทำงานน่ะขโมยรถไปตามจนเจอ ทะเบียนรถ2610ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ฝันว่าไปไหว้พระ กำลังจุดธูปมีป้าเดินมาบอกเลข109ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ฝันว่าเข้าไปอยู่ในเจดีย์ ข้างฝาเจดีย์มีเลขตัวสีแดงเลข791 797191เขาตัดมาให้แบบนี้นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่25ฝันว่า ไปที่กองสลาก เห็นเขาหมุนวงล้อแต่ รางวัลที่1ดันเปิดไม่ออก โมโหเลยจับลูกบอลแคะกับปูนกลายเป็นรางวัลที่1เลข112907ต่อมาพี่หญิงฝันวันอาทิตย์ที่25ฝันรุ่งเช้าว่า ฟัง ผลประกาศผลหวยได้ยินว่าบน79ข้างล่าง41ดีใจมากเพราะว่าถูกข้างล่างคือเขาถูก41ในฝันนะ ต่อมาฝันวันอาทิตย์ที่25ฝันว่าหวยออก896มีคนดีใจกันหลายคนว่าถูกหวยได้หลายแสน ต่อมาพี่หญิงฝันวันอาทิตย์ที่25ฝันว่าเจอเงิน เห็นเลขที่แบงค์เนาะ351กับ426ต่อมาพี่หญิงฝันวันอาทิตย์ที่25ฝันว่า รถยนต์ลอยอยู่บนฟ้าทะเบียนรถ86ถ้าฝันแนวนี้ก็เข้านะคะออกตลอดเนาะ อันนี้เขาฝัน เห็นไหม เลื่อนไปนิดนึง รถลอยได้ทะเบียนมีแค่2เลขนะคะ86ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่27ฝันว่า จะขึ้นคอนโดหาเพื่อนชั้น8แต่กดได้แค่ชั้น5เราเลยลงชั้น5พอเดินไปเจอพระพุทธรูป พลิกใต้ฐานพระเห็นเลข19จากนั้นเดินขึ้นชั้น8ไปหาเพื่อน ไปเปิดตู้เย็นนั่งดื่มน้ำกินขนมรอเพื่อนมา คนฝันเล่น ฮานอยไทยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 29 ฝันว่ายื่นเงินให้แม่ 500 บาท จากนั้นเดินไปซื้อขนมบ้าบิ่นกับกะหรี่ปั๊บ แม่ค้าบอกว่า 98 บาท เราจะโอนเงินให้แม่ค้า แต่กดโอนเท่าไหร่ก็ได้แค่ยอด 90 บาท แม่ค้าเลยบอกว่าคิดแค่นี้ 90 บาท แล้วเราก็เดินกินขนมออกมาจากร้าน ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าไปนั่งกินร้านอาหารสั่งส้มตำมะยมกับส้มตำรอบๆบริเวณแถวนั้นน่ะ มีแต่ต้นมะยมดกมากเป็นพวงๆ เหลืองไปหมด หันไปทางไหนก็เจอ แถมลูกใหญ่มากเท่าลำไย นั่งกินอยู่แม่ค้าเอาน้ำหวานใส่แก้วมาเสิร์ฟบอกว่าแถม เราเลยลองชิมดูไม่รู้น้ำอะไรหอมๆแต่ก็กิน ถึงเวลาจ่ายตังค์แม่ค้าบอกว่า 120 เราถามว่ามีคนละครึ่งไหม แม่ค้าตอบว่ามี แต่ไม่จ่ายคนละครึ่งก็จะดี แล้วก็ยิ้ม แต่เราบอกว่าไม่มีตังค์ แม่ค้าบอกจ่ายคนละครึ่งก็ได้ 120 บาท ถ้าจ่ายคนละครึ่งก็ 60 เนาะ รัฐบาลจ่าย 60 เรา 60 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 29 ฝันเห็นผู้ทรงศีลชุดขาว มาบอกว่าเลขออก ทะเบียนรถพี่ชายของเองแหละ 660 แต่คนฝันบอกว่าแต่จริงๆอ่ะทะเบียนพี่ชายอ่ะ 3540 แต่ในฝันนะท่านทรงศีลเขาว่าออกทะเบียนรถพี่ชายเองอ่ะ 660 ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ 29 ฝันว่าอามาหาที่บ้านบอกว่าโดนจับติดคุก 6 ปี ยา 15 กิโล อายุอา 43 ปี ถ้าฝันว่าติดคุกเขาติด 6 ปี ถ้าบางตีเป็น 06 แต่ว่าอาแกพูดว่าติด 6 ปี 15 ยา 15 กิโล ต่อมาผู้ชายฝันพฤหัสที่ 29 ฝันว่ารถล้อหลังยางเสีย มีผู้ชาย2คนมาช่วยซ่อม ทะเบียนรถ 860 ต่อมาผู้ชายฝันวันพฤหัสที่ 29 ฝันว่าซื้อไข่เยี่ยวม้า 10 ฟอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 29 ฝันว่าเสียงผู้ชายพูดว่าเห็นไหม 07 อยู่ตรงกระบอง เรามองตรงไปเห็นเลข 07 อยู่บนกระบองปู่ท้าวเวสสุวรรณ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่29ฝันว่าช่วยลูกหมาจมน้ำ10ตัว ตอนแรกเนี่ยเหมือนตายแต่ช่วยจนรอดทุกตัว ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่29ฝันว่าผู้ชายยื่นกระดาษมีเลขให้เลข85ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่29ฝันว่า ลูกหมูป่านอนกับหมา เห็นแล้วเอ็นดูเอามากอดไว้ในอก มีเสียงผู้หญิงพูดว่าเขาขายตัวละ700บาท กอดไปกอดมาลูกหมูป่าตายคาอก ต่อมาหลานฝันว่าถามเราอ่ะน้าหวยออกอะไร เราบอกหลานไปว่า57ต่อมาผู้ชายฝันพฤหัสที่29ฝันว่ามีคนฝากซื้อหวยเลข10 100คูณ100คนฝากแทงหวยถูกด้วย คือในฝันเลขน่าจะออก10น่ะคลิปนี้มีฝันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็รู้แล้วว่าใครจะเป็นเศรษฐีนะคะ ก็วันนี้น่าจะมีคลิปเดียว น่าจะไม่ได้ลงเพิ่มแล้ว เพราะว่าความฝันไม่มีแล้ว มีก็มีแค่เรื่องสองเรื่องเงี้ย ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ปังก็คงจะทำไม่ทันเหมือนเดิม เพราะว่าฝ่าปังจะตื่น จะเขียนจะทำก็น่าจะไม่ทัน น่าจะลงให้คลิปนี้เป็น EP ที่5นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันก็เป็นงวดหน้าเลยทีเดียว ก็ขอให้ FC แล้วท่านผู้ชมทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ซื้อเลขไหนก็ขอให้ถูกนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ